ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านหนองอียอ โรงเรียนบ้านหนองอียอ ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ 1 ตำบลหนองอียอ อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สุรินทร์เขต 2 มีพื้นที่จำนวน 21 ไร่ 86 ตารางวา เขตบริการของโรงเรียนจำนวน 7 หมู่ ได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านหนองอียอ หมู่ที่ 2 บ้านสิริถาวร หมู่ที่ 3 บ้านบุผาง หมู่ที่ 8 บ้านสำโรง หมู่ที่ 9 บ้านโนนสุข หมู่ที่ 10 บ้านหนองตาด และหมู่ที่ 11 บ้านหนองอียอ ผู้ปกครองของนักเรียนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพ เกษตรกรรม มีฐานะอยู่ในระดับปานกลาง ศาสนาที่นักเรียนและผู้ปกครองนับถือ ได้แก่ ศาสนาพุทธ สถาบันรับทุนการพัฒนาคือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สุรินทร์เขต 2 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นประถมวัยปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน นักเรียนทั้งสิ้น 281 คน ดังนี้ ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวธัญธร ครุฑสุวรรณ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางวณิชยาศรีใหญ่ ข้าราชการครู นางอุบลงามเนตร หัวหน้างานวิชาการ นางพิกุลกะการดี เจ้าหน้าที่การเงิน นายปริญญาสืบสุนทร หัวหน้างานบริหารทั่วไป นางอภิสรา ประโจประการกิจ เจ้าหน้าที่อาหารกลางวัน นางเอกอังกฤษสืบสุนทร หัวหน้าพัสดุ นางสาวสุปราณีจันล้ำ เจ้าหน้าที่พัสดุ นางลัดดาสุขแสวง หัวหน้างานบุคคล นางรัชนีงามเลิศ ผู้ช่วยงานบุคคล นางนุสราทองศรี หัวหน้างานประกันคุณภาพการศึกษา นาง yuwadee boonmeechai หัวหน้างานสารบัญ นางสาวณัฐฐาศรีเพชร เจ้าหน้าที่งานสหกรณ์โรงเรียน นางสาวจิราภาพวงจันทร์ หัวหน้างานสหกรณ์ ครูอัตราจ้าง2คน นางสาวสิรีธรอยู่เย็น นายพุทธิชัยสุรสุข ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ นางสาวยุวรีวงศรีสัง นักการพันโรง นายชิษณุพงษ์พร้อมดี และนักศึกษาฝึกประสบการณ์ 2 คน วิสัยทัศน์ในการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านหนองอียอ วิชาการดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สร้างชื่อเสียงด้วยเทคโนโลยี อัตลักษณ์ วิชาการดี มีคุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี เอกลักษณ์ วิชาการดี กีฬาเด่น ปรัชญา นัตถิปัญญา สมาอาภา แปลว่า แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี กรอบแนวคิดในการพัฒนาสถานศึกษา ตามโครงการโรงเรียนพัฒนาตนเอง TSQP โรงเรียนบ้านหนองอียอ มีโอกาสเข้าร่วมโครงการโรงเรียนพัฒนาตนเอง TSQP ด้วยการคัดเลือกจากต้นสังกัดคือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สุรินทร์เขต 2 ซึ่งโรงเรียนได้วางกรอบแนวคิดในการพัฒนาสถานศึกษาดังนี้ 1. การเตรียมความพร้อม โรงเรียนได้ดำเนินการในการเตรียมความพร้อม ดังนี้ ประชุมผู้เกี่ยวข้อง จัดทำเครื่องมือ การพัฒนา เก็บรวบรวมข้อมูล 2. วางแผนการพัฒนา วิเคราะห์ข้อมูล วางแผนพัฒนาโรงเรียน พัฒนาครู พัฒนาอินโฟ และ SMIS 3. การดำเนินงาน กำหนดเป้าหมาย และจัดทำแผน School Goal ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC การสร้างเครือข่าย โดยมีเครือข่ายโรงเรียนพัฒนาตนเอง 12 โรงเรียน และโรงเรียนเครือข่าย 2 โรง คือ โรงเรียนบ้านนาดี และโรงเรียนบ้านโนนเซียง ระบบดูแลช่วยเหลือ 4. ความคาดหวัง ด้านครู ความรู้ทางวิชาการ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning และประยุกต์ใช้ Five Step ครูสอนด้วยวิธีที่หลากหลาย เน้นกิจกรรมที่นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ ทำกิจกรรมได้อย่างสร้างสรรค์ โดยใช้กระบวนการ PLC เป็นเครื่องมือพัฒนานักเรียน มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี มีการประเมินผลระหว่างเรียน ด้านนักเรียน มีความรู้ตามหลักสูตร ทันสมัย ทันเหตุการณ์ สามารถค้นหาความรู้ได้ด้วยตนเอง นำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปประยุกต์ใช้ได้โดยอัตโนมัติ ได้รับการพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ ตามศักยภาพ มีวินัย มีความซื่อสัตย์ มีจิตอาสา มีความรับผิดชอบ ทำกิจกรรมได้โดยไม่รอคำสั่ง มีความคิดสร้างสรรค์ มีมารยาทเรียบร้อย พูดจาไพเราะ ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา ที่เน้นให้บรรลุตาม School Goal มีการจัดสภาพแวดล้อม ที่เอื้อต่อการเรียนการสอน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกด้าน มีระบบอินเทอร์เน็ตที่ทันสมัย สร้างความเชื่อมั่นให้เกิดกับชุมชน ผู้ปกครอง สนับสนุนส่งเสริมการดำเนินงานของโรงเรียน ด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน ทุกชั้นเรียน ทุกปี เพื่อให้ครูได้ทราบชีวิตความเป็นอยู่ และสภาพแวดล้อมทางบ้านของนักเรียน โดยการพบปะสนทนากับผู้ปกครองนักเรียน เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิดเห็น เจตคติซึ่งกันและกัน ตลอดจนเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างบ้านกับโรงเรียน ทำให้ครูได้ข้อมูลเกี่ยวกับนักเรียนอย่างชัดเจน เป็นประโยชน์ในการส่งเสริม ป้องกัน และแก้ไขปัญหาของนักเรียนได้อย่างถูกต้องยิ่งขึ้น การดูแลช่วยเหลือนักเรียน เช่น การรับทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนพิเศษ และการให้ทุนการศึกษาจากผู้มีจิตศรัทธา มอบให้นักเรียน เป้าหมายของสถานศึกษา School Goal โรงเรียนมีการดำเนินการกำหนดเป้าหมายของโรงเรียนที่มีคุณภาพ School Goal โดยโรงเรียนได้ดำเนินการประชุมตัวแทนผู้ปกครอง ตัวแทนกรรมการสถานศึกษา ตัวแทนนักเรียน ผู้บริหาร คณะครู และทีมโค้ชร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็น หลอมรวมความคิด ความคาดหวัง จนได้เป็นเป้าหมายที่ชัดเจน สามารถลงมือทำได้ดังนี้ นักเรียน ยิ้มไหว้ทายทัก อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น มีทักษะการคิดขั้นพื้นฐานตามระดับชั้น ครู พัฒนาตนเองด้านการจัดการเรียนรู้ Active Learning โดยประยุกต์ใช้ Five Step และใช้กระบวนการ PLC ผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียน เป็นผู้นำในการ PLC โดยใช้การนิเทศภายใน เป็นเครื่องมือในการพัฒนาครูผู้สอน ใช้ข้อมูลสารสนเทศ จากระบบ QInfo ดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ดูแลพฤติกรรมยิ้มไหว้ทายทัก และการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็นของนักเรียน และเป็นเครือข่ายความร่วมมือ ผลงานความสำเร็จของสถานศึกษา ผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 70 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด จำนวน 3 รายการดังนี้ 1. นายสุรเชษฐ์อัศวมโนธรรม ครูผู้สอน นักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง
Wave Beats Music.
กิจกรรม การแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ประเภทชาย ระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 2. นางอุบลงามเนตร ครูผู้สอน นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรม การแข่งขันจิตรกรรมเทคนิคผสม มิสมีเดีย ระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 3. นาง yuwadee boonmeechai และนางนุสราทองศรี ครูผู้สอน นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรม การแข่งขันการสร้างเกม สร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง
Wave Beats Music.
ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผลการแข่งขันกีฬานักเรียน โรงเรียนบ้านหนองอียอ ได้รับถ้วยรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันฟุตซอล รุ่นอายุไม่เกิน 10 ปี ประจำปี 2565 ในการแข่งขันชิงชนะเลิศฟุตบอลแห่งจังหวัดสุรินทร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ฟุตบอลเยาวชน และประชาชนจังหวัดสุรินทร์ รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี ประจำปี 2566 มีผลการทดสอบระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2565 ผลการทดสอบ RT NT และ ONET ค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกวิชาดังนี้ ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนด้านการอ่าน RT โรงเรียนบ้านหนองอียอ ปีการศึกษา 2565 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 คะแนนเฉลี่ยด้านการอ่านออก เสียง
Wave Beats Music.
ด้านการอ่านรู้เรื่อง รวมทั้งสองด้าน 84.60 สูงกว่าระดับประเทศ บวก 7.32 เด็กชายภูตะวัน ปฏิตัง ได้คะแนนด้านการอ่านออกเสียง ด้านการอ่านรู้เรื่อง รวมทั้งสองด้าน 100 คะแนน ครูผู้สอน นางสาวจิราภาพวงจันทร์ ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ NT โรงเรียนบ้านหนองอียอ ปีการศึกษา 2565 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วิชาคณิตศาสตร์ เทียบระดับประเทศ 52.83 วิชาภาษาไทย 10.77 เฉลี่ยรวมทั้งสองวิชา สูงกว่าระดับประเทศ บวก 4.30 ครูผู้สอน นางอุบลงามเนตร และนางพิกุลกะการดี โรงเรียนบ้านหนองอียอ มีนักเรียนเข้าทดสอบระดับชาติ โอเน็ต 100% โดยมีผลการทดสอบดังนี้ ปีการศึกษา 2563 คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับชาติทุกวิชา บวก 15.89 เด็กชายอนุรักษ์โอทอง ได้คะแนนร้อยละ 89.90 สูงสุดในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ในระดับสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ครูผู้สอน นายปริญญาสืบสุนทร ปีการศึกษา 2564 คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับชาติทุกวิชา บวก 17.17 เด็กชายปรวิทย์กะการดี ได้คะแนน 100 คะแนน ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ครูผู้สอน นางเอกอังกฤษสืบสุนทร เด็กหญิงสุพิชรางามสง่า ได้คะแนนร้อยละ 96.88 สูงสุดในรายวิชาภาษาอังกฤษ ในระดับสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ครูผู้สอน นางรัชนีงามเลิศ ปีการศึกษา 2565 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับชาติทุกวิชา บวก 14.32 เด็กชายรัฐพัฒน์แก่นแก้ว ได้คะแนนร้อยละ 93.75 สูงสุดในรายวิชาภาษาไทย ในระดับสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ครูผู้สอน นางลัดดาสุขแสวง เด็กชายรัฐพลเกตใส ได้คะแนนร้อยละ 90.00 สูงสุดในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ในระดับเครือข่าย สนม 1 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ครูผู้สอน นางนุสราทองศรี และเด็กชายรัฐพัฒน์แก่นแก้ว ได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ครูผู้สอน นางเอกอังกฤษสืบสุนทร รางวัลระดับประเทศ ได้รับรางวัลโอเบกอวอร์ด สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทประถมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านวิชาการยอดเยี่ยม ประจำปีการศึกษา 2564 โรงเรียนบ้านหนองอียอ ได้รับการคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล IQA Award ระดับยอดเยี่ยม ประจำปีการศึกษา 2562 และปีการศึกษา 2564 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลโรงเรียนที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ระหว่างปีการศึกษา 2562 ถึงปีการศึกษา 2564 ดีเลิศ วิชาคณิตศาสตร์ โรงเรียนบ้านหนองอียอ ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศในการนำผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT การประเมินคุณภาพผู้เรียน NT และการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ไปใช้วางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปีการศึกษา 2564 ระดับประเทศ
ตั้งแต่เข้าร่วมโครงการ TSQP มา 3 ปีนะคะสรุปสุดยอดของการเข้าร่วมโครงการที่ได้ประโยชน์กับคุณครูอุบลงามเนตรคนนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยผ่านกระบวนการ PLC ซึ่งจับคู่กับคุณครูพิกุลกะการดีนะคะทำให้เราได้ตระหนักถึงการจัดการเรียนการสอน โดยมีแนวทางก็คือเราจะต้องสอนให้ได้ตามจุดประสงค์การเรียนรู้จะประสบความสำเร็จหรือไม่อย่างไรนั้น เป็นสิ่งที่ครูทุกคนต้องพยายามนะคะ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ แผนการเรียนรู้จึงเป็นสิ่งสำคัญ แล้วก็ดิฉันก็ตระหนักว่าจะต้องมีการพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ต่อไปนะคะ เพื่อพัฒนาผู้เรียนของเราให้เรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้นนะคะค่ะ
ก็เริ่มเข้าโครงการเมื่อ3 ปีที่แล้วก็ขออนุญาตพูดในปีแรกนะคะที่ให้มาก็คือบอกตรงๆว่ายังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ <laughs> แล้วก็ไม่รู้วัตถุประสงค์ที่แท้จริงของโครงการเลยว่าเขาต้องการทราบอะไร เขามาเขาก็ให้ทำอะไรนะที่ผู้ปกครองมาทำสกูโกสกูโกต้นน้ำสกูโกปลายน้ำซึ่งโดยส่วนตัวไม่เข้าใจเลยนะคะ แต่เขาให้ทำก็ทำค่ะ แต่ว่าพอปีหลังๆมา2 ปี 3 ปีก็เริ่มว่าเข้าใจวัตถุประสงค์ว่าเขาต้องการจะพัฒนาเราในเรื่องของการจัดทำแผนการสอน ซึ่งก็ ประโยชน์ที่ได้รับก็คือ ก็ได้ก็ดีอยู่ที่เพื่อนมาช่วยแนะนำเนาะเวลาเราทำคิดคนเดียวมันก็ <laughs> ไม่ครอบคลุมไม่ดีสักเท่าไหร่แต่ถ้าได้เพื่อนมา เขาเรียกอะไรนะนิเทศมาคุยมาพูดคุยกันมันก็จะทำให้เรา สามารถจัด การเรียนการสอนให้ได้ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นก็ถือว่าดีค่ะ
สำหรับตัวดิฉันนะคะ ประโยชน์ที่ได้รับจากการเข้าร่วมโครงการ TSQP นะคะ อย่างแรกเลยก็คือได้กำหนดเป้าหมายค่ะ ซึ่งเป็นของโรงเรียนนะคะกำหนดเป้าหมายร่วมกันนะคะ ระหว่างครูผู้ปกครองนักเรียน มีประโยชน์ก็คือเราก็จะได้รู้ว่าในปีนี้เราจะพัฒนาเด็กพัฒนาครูในด้านใดบ้างนะคะ เราจะได้มี จุดมุ่งหมายไปในทางเดียวกันในแต่ละปีนะคะอย่างที่สองก็คือได้ความกระจ่างในเรื่องของกระบวนการ PLC นะคะ PLC ในที่นี้ก็คือปกติบ้านหนองยอก็จะทำ PLC อยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเด็กๆนะคะ แต่ว่าเราได้รับความรู้เพิ่มเติมในการ PLC แผนการจัดการเรียนรู้ ซึ่งเป็นแผนแบบ 5 step ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่ได้เข้าร่วมโครงการนี้เราก็จะไม่มีความกระจ่างในเรื่องนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นผลดีกับตัวนักเรียนนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเนื่องจากเราเตรียมการสอนที่ดีแล้วทำแผนมาอย่างดีแล้ว เราเอาไปใช้กับเด็ก ก็จะส่งผลให้เด็กนะมีการพัฒนาที่ดีนะคะ แล้วก็เต็มศักยภาพของเขาค่ะ
นะคะสำหรับความภาคภูมิใจนะคะที่มีต่อโครงการพัฒนาตนเอง TSQP นะคะของกสศนะคะได้เข้ามาช่วยนะคะของตัวดิฉันเองนะคะก็คือเรื่องระบบ QInfo นะคะที่พัฒนานะคะระบบเพื่อลดงานเอกสารของครูลงนะคะแล้วก็ลดเวลาในการเช็คชื่อนักเรียนนะคะการทำกพ.5 ลง ตรงนี้เป็นสิ่งที่ ดีมากๆเลยนะคะต่อมานะคะเรื่องที่2ก็คือการจัดการทำแผนการจัดการเรียนรู้นะคะแบบ โดยประยุกต์ใช้ 5 Step และ กระบวนการ PLC นะคะก็จะมีทั้งหมด 3 ขั้นตอนคือเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนที่1นะคะคือ PLC แผนการสอนก่อนสอนแล้วก็ สอนนะคะต่อมาก็จะเป็น PLC แผนหลังสอนนะคะก็คือจะมีทีมโค้ชจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะลงมาโค้ชครูถึงโรงเรียนนะคะแล้วก็จะมีครูโค้ชในโรงเรียนแล้วล่าสุดเลยนะคะก็จะเป็น คู่บัดดี้ของเรานะคะที่จะมาช่วยเหลือนะคะแนะนำแนวทางในการจัดทำแผนการสอนค่ะก็เป็นสิ่งที่ดีมากนะคะเป็นเหมือนกระจกบานหนึ่งนะคะที่ทำให้เราสามารถมองเห็นตัวเราเองนะคะท่านจะมาคอยให้คำแนะนำชี้แนะในการจัดทำแผนการสอนเพื่อให้แผนการสอนนั้นมีประสิทธิภาพและเกิด ผลผลิตสูงสุดให้กับนักเรียนนะคะตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะความเปลี่ยนแปลงที่เกิดหลังจากการเข้าร่วมโครงการ TSQP นะคะ จนครบ 3 ปีแล้ว สำหรับครูผู้สอนนะคะ ความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ การเกิดจากการ PLC เริ่มตั้งแต่ PLC กับ ผู้ปกครองและก็นักเรียนนะคะทำให้ทราบจุดเด่นจุดด้อยจุดที่เราควรจะพัฒนานะคะ แล้ว หลักๆเลย ประโยชน์จริงๆน่าจะเกิดกับการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ซึ่งหลังจากที่ได้ ทำ PLC ในเรื่องของแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ 1 แผนต่อการทำ PLC 3 ครั้งนะคะทำให้ทราบว่า แผนเนี่ยทำให้ทราบวิธีการทำแผน ซึ่งแผนเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญ หัวใจหลักของกระบวนการจัดการเรียนรู้เลยนะคะ ก็ทำให้ผลประโยชน์จริงๆแล้วก็ เกิดขึ้นกับตัวนักเรียนโดยตรง เพราะว่าเมื่อคุณครูได้พัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ได้ทราบว่าการจัดการเรียนรู้จริงๆแล้ว มันเกิดจากแผนแผนเนี่ยมันจะต้อง มี จุดมุ่งหมายมี จุดประสงค์ที่ชัดเจนซึ่งเกิดจากตัวชี้วัด แล้วก็มาจัดการเรียนรู้ที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดคือการจัดการเรียนรู้ที่เด็กให้ความสนใจอย่าง Active Learning ซึ่ง เรามาประยุกต์ใช้กับ Five Steps นะคะ แล้วก็ เมื่อจัดการเรียนรู้แล้ว เราประเมินผลวัดผลประเมินผลให้ตรงกับแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ ประเมินกับ ให้ตรงกับจุดประสงค์ตามแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ ซึ่งเด็กก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดทำให้เราทราบว่าเด็ก ได้เรียนรู้แล้ว บรรลุตามจุดประสงค์ที่เราตั้งไว้หรือเปล่าแล้ว นักเรียนส่วนที่ไม่บรรลุวัตถุประสงค์ไม่บรรลุจุดประสงค์นั้นเราควรจะแก้ไขปัญหาเขาด้วยวิธีไหนซึ่ง จะทำให้ นักเรียนเนี่ยเด็กๆเนี่ยไม่ถูกทอดทิ้งนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กเก่งเด็กปานกลางหรือเด็กอ่อนก็จะได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ
สวัสดีค่ะ สิ่งที่ได้จากการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ 1. มีความรู้ความเข้าใจในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยประยุกต์ใช้ Five Step ซึ่งทำให้นักเรียนได้กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้ทั้ง 5 ขั้นตอน และทำให้ครูได้เข้าถึงและเข้าใจ บริบทของนักเรียนแต่ละคนในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และ นักเรียนมีความสุขในการได้ลงมือปฏิบัติ ลงมือทำกิจกรรมด้วยตนเอง 2. สามารถใช้กิจกรรม PLC ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างเป็นระบบ 3. เป็นครูโคชชิ่งทีมเพื่อช่วยเหลือเพื่อนครูในโรงเรียนและเพื่อนครูในโรงเรียนเครือข่าย 4. มีความรู้ความเข้าใจในการบริหารจัดการในชั้นเรียน ขอขอบพระคุณค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองอียอ มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพ ผู้บริหาร คุณภาพครู เพื่อเป้าหมาย คือการพัฒนาผู้เรียนให้สำเร็จตามเป้าหมายที่โรงเรียนได้กำหนดไว้ จากการทำงานเป็นทีม มีการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่มีคุณภาพ สืบทอดกันมา มีการพัฒนาแบบ Whole School Approach เราจะพัฒนาไปพร้อมกัน
Wave Beats Music.